กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ เห็นปกก็น่าจะช็อกอยู่นะครับผมก็ลุงก็ช็อกเหมือนกันนะครับผมตัวใหม่มา1ตัวนะครับผมเป็นตัวเก่าที่เอามาย้อมสีนะครับผมแล้วสีที่ย้อมก็คือแบบ ไม่ไหวเลยนะครับผมสำหรับน้องบิสกิตอีโวของเรา มันก็เป็นสีอะไรเนี่ยสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ย ถึงแม้สีในรูปจะไม่สวยนะครับผมแต่สี figure ก็ได้อยู่เนาะเพราะว่าแรคคูนมันก็เป็นสีนี้หรือเปล่า ไม่น้องไม่ใช่แรคคูนน้องเป็นแพนด้าแดง และแพนด้าแดงไม่ควรเป็นสีนี้นะครับผมส่วนความสามารถเนาะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากบิสกิตเดิมเลยนะครับผมก็คือความสามารถในการก่อสร้างอาคารสามหลังมีการ 90% นะครับผมวนไปยังจุดสตาร์ทเนาะสูงสุด 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับผมมีโอกาส 80% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแล้วก็ต่อมานะครับผมก็เมื่อตกพื้นที่หัวมุมมีโอกาส 75% นะครับผมที่จะสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เคลื่อนย้ายเนาะเอ๊ะอันนี้ความสามารถของ เด็กหญิงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นใช่หรือไม่ใช่นะครับผมส่วนอีกหนึ่งความสามารถก็เป็นความสามารถในการบดรถนั่นเองนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำลูกเต๋ามีโอกาส 60% ชาร์จพลังงานนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของเราเนาะมีโอกาส 70% นะครับผมวิ่งไปยังพื้นที่ที่ต้องการ 6 ช่องด้านหน้านะครับผมถ้าเกิดว่ามีการชาร์จพลังงานเกิดขึ้นก็บวกไปก้อนละ 6 ช่องนะครับผมสูงสุด 24 ช่องก็คือวนทั้ง map อย่างสุดท้ายนะครับผมก็เมื่อตกแลนด์มาร์คใน turn ของฉันมีโอกาส 50% ที่ได้รับ recharge โอเคก็จะเป็นน้องบิสกิตในเวอร์ชั่นที่เอาจี้ที่เหมาะกับน้องเข้ามาใส่ในตัวน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องก็จะมีช่องจี้เพิ่มให้ใส่อื่นๆมากขึ้นไปอีกเนาะส่วนถ้าเกิดว่าเรานะครับผมได้รับน้องบิสกิตอีโวก็จะได้ของแถมมานะครับผมเป็นหมวกสำหรับบิสกิตนะครับผมที่เป็นเวอร์ชันลิงก์ก็ใช้สำหรับบิสกิตเท่านั้นเมื่อใส่กับบิสกิตนะครับผมก็จะเพิ่มอัตราคุมเต่าแม่นยำนะครับผม 53% เนาะบวกคู่คี่อีก 10% นะครับผมมีโอกาส 95% ที่จะป้องกันการบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามหรือว่าป้องกันการดักจับนะครับผมทั้งหมด1ครั้งเองเหรอ แล้วก็มีโอกาส 40% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอ้ แจกป้องกัน debuff มาฟรีๆแบบ 40% มันจะหวังพึ่งอะไรได้ไหมเนี่ย ได้นะครับผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์น้อยๆมักจะออกบ่อยกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะๆเนาะโอเคในเซิร์ฟนี้วิธีการหาน้องบิสกิตอีโวของเรานะครับผมเราก็จะมาเนี่ยสีมันไม่สวยอ่ะปกมันต้องไม่สวยมากแน่ๆเลยอ่ะ ไม่สวยเนาะ สีแปลกๆอ่ะ ไม่มีกำลังใจในการหาเลยแล้วถึงจะหาเหรอปกติก็ไม่หาอยู่แล้วนะครับผมวิธีการหานะก็หาได้จากการสะสมเห็ดนี่เหรอต้นเหตุที่ทำให้น้องเปลี่ยนสีนะครับผมเห็ดสายรุ้งนะครับผมทั้งหมด5อันเอามาแลกบิสกิตถ้าเกิดว่าไม่อยากได้บิสกิตอีโวนะครับผมก็หาแอโรนี่อีโวก็ได้กับอาร์เทมิสอีโวหรือไม่ก็เจนนี่อีโวนะครับผมทุกตัวเป็นสาย วิกหมดเลยโอ้โห เห็ดสีรุ้งนะครับผมหาได้จากการสะสมนะครับผมเห็ดสีเหลืองเนาะทั้งหมด2ก้อนนะครับผมสีฟ้าอีก2ก้อนแล้วก็สีแดงอีก2ก้อนสีน้ำเงินต่างหากแล้ว แต่ทุกอย่างก็สามารถหาได้จาก นี่ใช่ไหม Festival Jackpot Jackpot Festival ไหนลองกดหาให้ดูนะครับผมกดไป เอ้ยใช้5ดิใช้1ทำไม ชึบ ชึบ ทุกๆการสุ่มแจ็คพอตนะครับผม40ครั้งเหรอ40ครั้ง5 1 5 2 10 5 35 4 20อ๋อก็ 2,000 ก็ปกตินะครับผม 2,000 รับอู้ คนลุก มันไม่มีทางโดนหรอก อย่าไปมองของด้านข้างนะผมมันไม่มีอยู่จริง มันมาหยอกหยอกเรานะผมอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมัน มันจะทำให้เราแบบเสียใจ เดี๋ยวผีพนันเข้าสิงนะครับผมว่าเอ้ยอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเนี่ยเพชรหมดนะครับผมแบบนี้ ไม่แนะนำแล้วก็ไม่แนะนำให้หาตัวนี้ด้วยนะครับผม หรือว่าแนะนำ มันก็เป็นตัวละครที่ combo คอมจอยกันได้ดีอยู่นะแต่ว่าการที่เรานั้น จะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะมันจะทำให้ศัตรูอ่ะดักเราได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างเช่นน้องเอลูนี่เงี้ยต้องไปจุดสตาร์ทเงี้ยบิสกิตต้องไปจุดสตาร์ทน้อง น้องร้องเพลงคนนั้นอ่ะที่มีความสามารถในการผลักน้ำอ่ะก็ต้องไปจุดสตาร์ทถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเราต้องไปจุดสตาร์ทอ่ะเขาก็ต้องไปวางหลุมดำหรือว่าวางสปริงอะไรแถวนั้นอ่ะทำให้เราอ่ะตายได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่อยากตายก็เอาความสามารถในการยกเว้นข้ามทางไปหรือว่าป้ายสีหรือว่ามุดหลุมดำ มุดสปริงได้ไหมไม่ได้ มันก็ประมาณนี้แหละ แล้วทำไมจัดเซตน้องมาเป็นสายลมล่ะ บัตรเชิญปาร์ตี้ก็มีโดนก็มีอะโดนแม่เหล็กอะ น้องไม่ใส่วิกไม่ใช่เหรอ แปลก ลุงก็คิดว่าแปลกถ้าใครคิดว่าแปลกนะผมพิมพ์1มานะครับผมเนาะก็จะได้รู้ว่าเกมนี้มันแปลกขึ้นไปทุกวันทุกวันนะครับผมคลิปนี้ลาก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือเที่ยวด้วยก็เวลาเกมเศรษฐีนะครับผมไปละ